สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าวันฝนพรำวันอาสาฬหบูชาค่ะ ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงรถพยาบาลไซเรนของรถพยาบาลวิ่งตลอดเวลานะคะ ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยจะต้อง มีการนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็อยู่ ที่พักที่ทำงานนะคะ จะพาเพื่อนๆมาปลูก คอเดียค่ะ ดอกคอเดียนะคะ หรือ หมันแดงสีส้ม เป็นดอกไม้ที่สวยงามค่ะ ออกดอกตลอดปีนะคะ เราไปดูต้นเขาค่ะว่าลักษณะต้นเขาจะสูงประมาณ สามถึงสิบ เมตรนะคะ สามถึงสิบ เมตร ก็สามารถที่จะปลูกเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาได้นะคะ คอเดียจะชอบ ดินร่วนนะคะ การให้น้ำก็ให้น้ำปานกลาง แล้วก็ ต้องเขาต้องได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ
คอเดียต้นนี้อายุประมาณสิบปีกว่าๆนะคะ แม่ดอลล่าเพิ่งรู้ว่าเขาเพาะเมล็ดได้ ทีนี้ก็เลยหาเก็บเมล็ดของเขา ตามรอบๆโคนต้นนะคะ ที่เหลือจากกระรอกกินนะคะ ก็ได้มา เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเพาะ เมล็ดคอเดียกันนะคะ ไปเลยค่ะ
นี่คือเม็ดของต้นคอเดียนะคะ เม็ดนี้ เพิ่งร่วงลงมาค่ะ ส่วน เนี่ยร่วงนานแล้วเราก็ไปเก็บตามใต้ต้นเขานะคะ บางลูกก็โดนกระรอกแทะแล้ว บางลูกยังเหลือเราก็เก็บมา เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดนี้แหละค่ะมาเพาะ นะคะ สูตรก็คือแกะนะคะ แกะเปลือกตรงนี้ค่ะ ออก จะเจอเมล็ดข้างในแข็งๆ เปลือกแข็งมากค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดข้างในดำๆนี่ค่ะ นี่นี่ตัวนี้ค่ะ แล้วเอาเมล็ดข้างในนี้ไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็ตัดหัวค่ะ ตัดตรงปลายหัวนี่ค่ะ ใช้ อ่า กรรไกรนะคะ ตัดกิ่งอะค่ะ ตัดได้ แต่ต้องระวังมือหน่อยนะคะ เพราะมันลื่น เดี๋ยวโดนมือ ตัดหัวจนเห็นไส้ในเป็นสีขาวนะคะ แล้วค่อยเพาะ นี่ค่ะ นะคะ ส่วน เม็ดแบบนี้ก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนค่ะ เม็ดคอเดียนะคะ เม็ดนี้จะตัดเพาะเลย เพราะว่าเขาร่วงอยู่ใต้ต้นแล้วก็ โดนฝนมาหลายรอบแล้วนะคะ น่าจะพร้อมปลูกได้แล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัวนี้นะคะ กรรไกรตัดกิ่งนี่ค่ะ มาตัดนะคะ แต่ต้องระวังมือหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดชึบอย่างนี้เลยนะคะ ตัดได้แล้วนะคะ ใช้ทั้งอีโต้ ใช้ทั้งกรรไกรตัดกิ่ง แต่นี่ลึกไปค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเน่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ต้องให้เห็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆเนี่ยเราตัดเนี่ย แต่ว่านี้ลึกไป ลองเพาะดูนะคะ ถ้างอกก็เป็นโบนัสนะคะ ถ้าไม่งอกก็เพาะใหม่ นี่ค่ะ
คอเดียงอกแล้วหนึ่งต้นค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ดีใจมากเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ปลูกประมาณเกือบ สิบเมล็ดนะคะ ได้มาหนึ่งต้น ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะนะคะ เขาเริ่มคลี่ใบออกนะคะ ก็จะยกขึ้นไว้สูงเพื่อ กันหอยทากแล้วก็กิ้งกือนะคะ เพราะว่าต้นอ่อนเขา ยังไม่แข็งแรงพอเราต้องอนุบาลอย่างดี นะคะ ต้นนี้จะเอากลับไปปลูกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือต้องเก็บตัวอยู่ในที่พักหรือว่าที่บ้านนะคะ กิจกรรมของแม่ดอลล่าก็คือปลูกต้นไม้ดอกไม้วนไปในวันหยุดนะคะ ส่วนวันทำงานก็ไปทำงานเหมือนเดิมแต่แต่ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะคะ ดอกไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกเนี่ย ช่วงหน้าฝนจะบานสะพรั่งเลยค่ะ มีหลายๆชนิดนะคะ อย่างที่เห็นนี่ก็คือทานตะวันเม็กซิโกค่ะ ทานตะวันเม็กซิโกนี่ปลูกง่ายนะคะ ทน แล้วก็ ขึ้นง่ายค่ะ ดอกเขาสวยค่ะ พอได้ฝนแล้วดอกบานพร้อมกันบานสะพรั่งมองแบบ ตาค้างเลยค่ะ คนปลูกก็มองเลย โอ้โห สวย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 นะคะ สวยจริงๆ แล้วทานตะวันเม็กซิโกนี่ก้านดอกเขายาวนะคะ สีเขาก็แจ่ม นำไปปักแจกันเนี่ย ดอกเดียวจบค่ะ ไม่ต้องหาดอกอื่นมาเพิ่มเลยค่ะ นะคะ ทำกิจกรรมอย่างนี้วนไปค่ะ เป็นการ ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เราก็ได้ภาพสวยๆ โดยที่ไม่ต้องไปไหนไกลๆนะคะ ก็ มาปลูกต้นไม้ ตอนนี้แม่ดอลล่าก็ กำลังทำตาม คำกล่าวของปราชญ์ขงจื๊ออยู่นะคะ คือท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากมีความสุขตลอดชีวิต ให้ปลูกต้นไม้ แม้เพียงการเริ่มต้นการปลูกของแม่ดอลล่านะคะ ก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าคำพูดนี้ เป็นจริงนะคะ เพราะว่ามันสร้างความเพลิดเพลิน สร้างความสุข สร้างความ เมตตากรุณาต่อสรรพสิ่งรอบข้างเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆก็ลองปลูกต้นไม้กันนะคะ มาปลูกต้นไม้พร้อมๆกันไปค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ